ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ เอาละยังไงข่าวใหญ่แฟนไทยมีลุ้นอาจจะได้เห็น ศุภณัฏฐ์เหมือนตาบินสู่ทีมดังของบุนเดสลีกาเยอรมันในครั้งนี้ก็เป็นได้เมื่อข่าวใหญ่ที่น่าจับตาสำหรับแฟนบอลไทยเมื่อมีการรายงานข่าวบอกว่าบุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกเตรียมที่จะจับมือกับพันธมิตรกับทางด้านของอัลส์บวกทีมดังจากบุนเดสลีกาเยอรมนีหนึ่งในกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คือโอกาสที่เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมอาจจะมีโอกาสได้ไปค้าแข้งหรือฝึกซ้อมกับทีมในลีกสูงสุดของเยอรมันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยถูกส่งตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่จับมือกับพันธมิตรในครั้งนี้มีโครงการหรือว่ามีกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันระหว่างทั้งสองสโมสรนักเตะเยาวชนจากอะคาเดมี่บุรีรัมย์มีโอกาสจะเดินทางไปฝึกซ้อมที่เยอรมนี ศุภณัฏฐ์เหมือนตาแนวรุกอนาคตไกลของทีมมีโอกาสบินสู่ประเทศเยอรมนีฝึกซ้อมชุบวิชากับทั้งบุนเดสลีกาและก็หากฝีเท้าเข้าตาจริงก็มีสิทธิ์จะลุ้นเซ็นสัญญาก็เป็นได้และสุดท้ายมีโอกาสจะเห็นนักเตะไทยไปเล่นในลีกเยอรมันมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้จับตาอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการฟุตบอลไทยในครั้งนี้ให้ดีๆนะครับอาแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอีกหนึ่งทีมของยุโรปที่ทางด้านของฝั่งเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตามีโอกาสที่จะโยกไปเล่นกับทางด้านของพันธมิตรของบุรีรัมย์ในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยลุยลีกต่างแดนกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เมื่อแฟนเวียดนามเดือดหลังโดนทีมชาติไทยบุกอัดคาบ้านพ่ายไทยคว้าแชมป์ยูสิบเก้าปีชิงแชมป์อาเซียนโดยควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยยูสิบเก้าปีได้สร้างผลงานสุดแกร่งบุกอัดเจ้าภาพทีมชาติเวียดนามคาบ้านไปสามต่อหนึ่งณสนามท่งเหยินประเทศเวียดนามโดยรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี สองพันยี่สิบห้าส่งผลให้ทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่โดยแฟนบอลเวียดนามเดือดนะฮะหลังโดนทีมชาติไทยบุกอัดคาบ้านไทยคว้าแชมป์ยูสิบเก้าปีแชมป์อาเซียนในครั้งนี้โดยคอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่าพวกเราแพ้ไทยทั้งที่แข่งในบ้านเนี่ยนะโค้ชควรรับผิดชอบไหมคอมเมนต์ต่อมาฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะแพ้ไทยในบ้านคอมเมนต์ต่อมาไทยกำลังจะแซงหน้าเราอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาเปลี่ยนโค้ชเถอะนะ คอมเมนต์ต่อมานี่คือความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังที่สุดของทีมชาติไทยหญิงยูสิบเก้าปีเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเราต้องพัฒนาอีกมากมายถ้าอยากชนะไทยในครั้งนี้ให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมาทำไมถึงแพ้ง่ายขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันเสียใจมากนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าไทยแลนด์ในครั้งนี้เล่นดีกว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยแข็งแกร่งจริงๆและก็มีแท็กติกที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเกมนี้ไทย ควรสมควรเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ต่อมาบางทีโค้ชอาจจะไม่เหมาะกับทีมในครั้งนี้แล้วก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาเราต้องเรียนรู้จากทีมไทยอีกนานเลยเหรอ คอมเมนต์ต่อมาตกใจจริงๆเมื่อเห็นผลการแข่งขันแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าทีมจะกลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมในครั้งนี้ได้เลยนะ และคอมเมนต์สุดท้ายก็จะบอกว่าเกมนี้ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญของทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้นะผมนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลที่ได้กล่าวมานะฮะบอกว่าไทย ที่สามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อหนึ่ง ในถิ่นที่บ้านของเขาในครั้งนี้เหมือนกับว่าโดนหนามแทงอกอีกครั้งเวียดนามกับไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาเลเซียเตรียมเข้าร่วมชิงแชมป์เอเชียกลาง สองพันยี่สิบห้า นะโดยสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า ซี เอ เอฟ เอ เตรียมจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียกลางหรือว่า ซี เอ เอฟ เอ Nation Cup สองพันยี่สิบห้า ขึ้นช่วงเดือนสิงหาคมนี้โดยทีมชาติมาเลเซียและก็ทีมชาติโอมานทั้งสองทีมได้รับคำเชิญเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเป็นทางการเพื่อจะเข้าร่วมฟาดแข้งในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียกลางซึ่งทั้งสองทีมก็ตอบรับการเข้าร่วมในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยจะทำให้มี แปด ทีมที่จะเข้าร่วมฟาดแข้งในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียกลางหรือว่าคาฟาเนชั่นคัพ สองพันยี่สิบห้า ประกอบไปด้วยคีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน อุซเบกิสถาน อัฟกานิสถาน อิหร่าน และก็มาเลเซีย และก็โอมาน สำหรับการแข่งขันของทางคาฟาเนชั่นคัพเป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติอันทรงเกียรติที่ประกอบไปด้วยทีมชาติชายชุดใหญ่ภายใต้สมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียกลางหรือว่าคาฟาเตรียมจัดการแข่งขันขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ เก้า กันยายนโดยมีคีร์กิสถานและก็อุซเบกิสถานที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้มาเลเซียจัดใหญ่นะฮะโชว์ของไปกันเลยเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะได้แชมป์ในครั้งนี้ที่บ้านของเขาหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะ บี จี ปทุมจัดการดึงพงษ์ฤทธิ์คืนถิ่นนะ โดยกันนี้เดอะรับบิด บี จี ปทุมประกาศในการคว้ากองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีกลับมาร่วมทีมเพื่อที่จะลุยศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า โดย บี จี ปทุมเองก็จัดการในการดึงพงษ์รวิทย์จันทวงศ์จากจันทบุรี เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกสองคืนทัพหลังที่จะปล่อยยืมไปช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยทางด้านของฝั่งพงษ์รวิทย์จันทวงศ์ย้ายมาร่วมทัพนะฮะได้รับบิดตั้งแต่เป็นเยาวชนอายุเพียงแค่ สิบสอง ปีก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกันกับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นเซเรโซซาก้าอายุ ยี่สิบสาม ปีศรีสะเกษ เอฟ ซี เชียงใหม่ เอฟ ซี สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและก็จันทบุรี เอฟ ซี กระทั่งล่าสุดนั้นถูกดึงตัวนะฮะกลับสู่ถิ่น บี จี Stadium อีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สำหรับผลงานของพงษ์รวิทย์จันทวงศ์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาลงสนามรวมทุกรายการ สามสิบหก นัดยิงไปทั้งสิ้น สาม ประตูทำไปอีก สาม แอสซิสต์ในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับกับนักเตะที่ดึงเข้ามาในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอัปเดตล่าสุดสักหน่อยสถานการณ์วอลเลย์บอลหญิงไทย ตาราง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า โดยกันนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สอง เดินหน้าอย่างเข้มข้นนะฮะล่าสุดนั้นหลังจากที่จบนัดแรกของฤดูกาลนี้ทางด้านของทางฝั่งทีมชาติไทยยังคงรั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนในครั้งนี้เช่นเดิมผลงานปัจจุบันของทีมสาวก็แข่งไปทั้งหมด ห้า นัดชนะไป หนึ่ง แพ้ไป สี่ เหมือนทั้งหมด สี่ แต้มโดยตาราง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สอง อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนโดยการนี้ญี่ปุ่นอันดับที่หนึ่งนะฮะมีสิบสี่แต้มอิตาลีอันดับสองตุรกีอันดับสามโปแลนด์อันดับสี่บราซิลอันดับที่ห้าจีนอันดับที่หกนะฮะ เยอรมนีอันดับที่เจ็ดเนเธอร์แลนด์อันดับที่แปดบัลแกเรียอันดับที่เก้าสหรัฐอเมริกาอันดับที่สิบแคนาดาอันดับที่สิบเอ็ดเช็กเกียอันดับที่สิบสอง รัฐโดมินิกันนะฮะก็อันดับที่สิบสามฝรั่งเศสอันดับที่สิบสี่ไทยอันดับที่สิบห้า อันดับที่สิบหกเป็นของเบลเยียมอันดับที่สิบเจ็ดเป็นของเกาหลีใต้และอันดับที่สิบแปดเป็นของเซอร์เบียในขณะนี้ ซึ่งแม้จะยังคงอันดับนะฮะผมยังคงคงเดิมแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่พัฒนาขึ้นต่อเนื่องสาวไทยยังมีโอกาสได้อันดับในนัดต่อไปโดยแฟนลูกยางไทยคงต้องส่งกำลังใจกำลังเชียร์ให้กับพวกเขาทุกแมตช์ที่เหลือของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้กันด้วยครับเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะฝากไปให้กำลังใจกับนักตบทัพสาวไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้มิลอสโจซิกนะฮะ อยู่เมืองไทยยาวมา สิบสี่ ปีแจ้งสถานะตอนนี้ผมว่างงานครับโดยมิลอสโจซิกนะฮะกุนซือชาวเซอร์เบียในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีที่เพิ่งแยกทางกับสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี โลดแล่นกับการคุมทัพสโมสรในเมืองไทยมาอย่างยาวนานถึง สิบสี่ ปีออกมาแจ้งสถานะตนเองผ่านผู้จัดการส่วนตัวในประเทศไทยบอกว่าณเวลานี้สถานะยังเป็นโค้ชที่ว่างงานโดยสโมสรไหนสนใจสามารถติดต่อได้โดยตรงซึ่งยังมีไฟในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยมโดยที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมามิรอสโจซิกกุนซือชาวเซอร์เบียในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีผ่านทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี จบอันดับที่ เก้า ในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยผลงาน สามสิบ นัดชนะไป เก้า เสมอไป สิบ แพ้ไป สิบเอ็ด เก็บมาได้ สามสิบเจ็ด แต้มและก็ถือว่ายกระดับการเล่นของอุทัยธานี เอฟ ซี ได้เป็นอย่างดีการันตีรางวัลยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนหนึ่งครั้งฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยพร้อมกับส่งผลผลผลิตนักเตะสู่ทีมชาติไทยล่าสุดเจ้าตัวนั้นก็แจ้งเลยนะว่าเวลานี้สถานะผมยังเป็นคนว่างงานครับ เป็นแต่ว่างานนี้สโมสรไหนสนใจนะผมสามารถติดต่อทางด้านของมิลอสโจซิกได้เลยนะฮะเพราะว่าเกียรติประวัติเนี่ยยาวเป็นหางเบ้าเลยนะทำทีมมาตั้ง สิบสี่ ปีแล้ว และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ